ยืมหมื่นคืน สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ไม่เอาสลิป อาชีพอิสระก็กู้ได้ รายได้ แปดพัน ก็กู้ได้ อนุมัติภายใน ห้า นาที วงเงินแสนบาท ฟินนิกซ์ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาชมสินเชื่อ FINNIX นะ ก่อนอื่นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฟังคลิปนี้จนจบก่อนเลยนะ เพื่อที่ได้รับข้อมูลกติกาข้อดีข้อแม้ และก็รายละเอียดอื่นๆนะครับของสินเชื่อตัวนี้นะครับก่อนที่จะไปกู้เงินนะเราจะได้ไม่เสียเวลากัน โดยคลิปนี้นะครับก็จะนำข้อมูลประกาศของบริษัททั้งทางเว็บไซต์ sales sheet และที่อื่นๆที่ผมหาได้นะครับรวมถึงความคิดเห็นของผมด้วยนะครับแล้วมาสรุปกันเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับสินเชื่อ FINNIX เนี่ยก็เป็นของบริษัท Monix นะครับซึ่งเป็น ฟินเทคสตาร์ทอัพของธนาคารไทยพาณิชย์และ Abacus Group จากจีนนะซึ่งการที่มีธนาคารไทยพาณิชย์เป็นบริษัทร่วมทุนเนี่ยก็ค่อนข้างจะมั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้เลยนะครับและแน่นอนนะครับสินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับสามารถไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ บี โอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับเป็นเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองยังไงก็ตามนะครับคุณต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าสินเชื่อนอกระบบและมิจฉาชีพเนี่ยชอบเอาชื่อของสินเชื่อในระบบเนี่ยที่ถูกกฎหมายอ่ะ เอามาปลอมเอามาหากินผมบอกเลยนะครับว่าทุกวันนี้ผมตอบคำถามเรื่องสินเชื่อนอกระบบโดนโกงอะไรพวกนี้เยอะมากเลยนะครับก็ไม่อยากให้คุณเป็นรายต่อไปแล้วกันสำหรับสินเชื่อในระบบนะครับจะไม่มีการติดต่อผ่านไลน์ส่วนตัวหรือ Facebook ส่วนตัวโดยเด็ดขาดนะไม่มีการส่งเอกสารผ่านไลน์และ Facebook ส่วนตัวด้วยและที่สำคัญนะครับไม่มีการโอนเงินก่อนกู้เงินนะครับทุกกรณีถ้าเกิดโอนก่อนคือโกงนะครับแล้วเวลาเราจะกดยินยอมหรือกดยอมรับสินเชื่ออะไรนะครับให้เรากดเข้าไปอ่านข้อตกลงต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะเพื่อป้องกันการโดนโกงนะครับหลายๆสินเชื่อหรือมิจฉาชีพเนี่ยชอบใช้ข้อตกลงเนี่ยเป็นตัวอ้างนะครับเพราะว่านิสัยคนไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ค่อยอ่านข้อตกลงเท่าไหร่หรอกกดติ๊กถูกแล้วกดยอมรับไปเลยถูกปะ ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรนะครับผมแนะนำให้สอบถามกับสินเชื่อโดยตรงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นว่ากติกาเป็นยังไงเอกสารเราได้ไหมนะครับรวมถึงคนที่กู้ไม่ผ่านนะครับผมแนะนำว่าคุณควรจะโทรไปหาสินเชื่อโดยตรงนะเพราะว่าคุณจะได้รู้ว่าทำไมคุณถึงกู้ไม่ผ่านนะครับเพราะอะไรนะและคุณจะได้ตัดสินใจได้ว่าคุณควรจะลองกู้ใหม่ไหมหรือว่าคุณควรจะไปที่อื่นเลยนะครับเรื่องการตรวจเครดิตบูโรนะครับ FINNIX นี่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะเช็คเครดิตบูโรนะครับเพราะว่าอนุมัติค่อนข้างจะไวมากเลยครับวงเงินสูงสุดก็ หนึ่งแสน บาทเท่านั้นเองนะ และถ้าเกิดถามว่าสินเชื่อที่ไม่เช็คเครดิตบูโรเนี่ยดูยังไงนะครับผมขอตอบคร่าวๆตามนี้เลยนะอย่างแรกเลยนะครับอนุมัติไวมากๆเลยนะครับเป็นระบบแบบอัตโนมัติอ่ะคือเช็คไวขนาดเนี้ย คือเขาไม่น่าจะเช็คเครดิตบูโรทันแน่นอน วงเงินต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับ ซึ่งยิ่งต่ำยิ่งไม่คุ้มกับการเช็คเครดิตบูโรนะครับ ต้องได้รับคำเชิญพิเศษนะครับ ซึ่งการได้รับคำเชิญนะนั่นหมายถึงว่าเขามองว่าเขาอ่ะอยากให้สินเชื่อกับคุณนะครับ เขาถึงได้เชิญคุณเข้าไปสมัครนะ มีข้อจำกัดพิเศษนะครับ อย่างเช่นต้องเป็นลูกค้าเท่านั้น หรือว่าต้องใช้จ่ายรายเดือนเท่านี้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เหมือนข้อที่สามนั่นแหละ ก็คือเราจะต้องทำอะไรบางอย่างทำให้เขารู้สึกว่าโอเคกับเราก่อนนะครับ เราถึงจะได้รับคำเชิญนะ อันสุดท้ายนะครับ คือมีสินทรัพย์ค้ำประกันนะ อันนั้นคือพวกสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถอะส่วนใหญ่จะไม่ใช่เครดิตบูโร เพราะเขามีอะไรมาค้ำประกันแล้วไง แต่ก็ต้องบอกเลยนะว่าการเช็คเครดิตบูโรเนี่ยมันไม่ใช่ทุกอย่างของการกู้เงินนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคลียร์หนี้หมดแล้วนะ คุณควรจะลองกู้เงินดูนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมีหนี้เก่าที่ค้างชำระอยู่ ยังไม่จ่ายเงินเลย หรือว่าหนี้มันกลายเป็นหนี้เสียไปแล้ว คุณก็ยังไม่ยอมจ่ายเงินเนี่ย คือสินเชื่อทุกสินเชื่อนะเขาเห็นแล้วอ่ะ เขาก็คงไม่กล้าให้คุณกู้หรอกใช่ไหมหนี้เก่าคุณยังไม่ใช้เลยใช่ไหมแต่หนี้ใหม่อ่ะคุณจะใช้หรือเปล่า จริงปะใครจะไปเชื่อ ขนาดเราเองยังไม่อยากเชื่อเลยใช่ปะและก็อีกอย่างหนึ่งนะคือทุกๆบริษัทเนี่ยมักจะตอบเหมือนกันหมดเลยนะครับสำหรับคนที่ติดเครดิตบูโรนะคือลองยื่นดูก่อนนะ เพราะว่าการติดเครดิตบูโรเนี่ยมันไม่ใช่ทุกส่วนของการอนุมัตินะครับ มันอาจจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่สุดท้ายนะครับ ถึงคุณไม่ติดเครดิตบูโรนะ แต่อายุคุณไม่ถึง รายได้คุณไม่พอ รายได้คุณต่ำเกินไป อาชีพคุณไม่ได้เนี่ย ถึงคุณไม่ติดเครดิตบูโร คุณก็กู้ไม่ผ่านแน่นอนนะครับ แล้วถ้าเกิดถามว่าบริษัทเนี่ยอนุมัติง่ายแค่ไหนนะครับ ผมบอกเลยนะว่าทุกบริษัทเนี่ยเขาต้องการกำไรใช่ไหมเออคุณก็ต้องการกำไรถูกปะ กำไรของสินเชื่อเนี่ยมันมาจากว่าเขาอะปล่อยกู้ให้เราแล้วเราอะคืนให้เขาพร้อมดอกเบี้ยไอ้ดอกเบี้ยนั่นแหละเป็นกำไรของเขา ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำผ่านกติกาทุกข้อนะครับ และธนาคารมองเห็นว่าคุณสามารถชำระเงินให้เขาได้เนี่ยโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องการจ่ายล่าช้า ไม่มีปัญหาเรื่องการหนีหนี้นะครับ เขายินดีให้คุณอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาอยากได้กำไรไง เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องการไวในการอนุมัติสินเชื่อ FINNIX นะ ที่เขาแจ้งมาเลยก็คือเนี่ยห้านาทีนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับว่าบางอาชีพหรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องรอ เจ็ด วันหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีบริษัทสินเชื่อที่มันคล้ายๆกันอยู่เป็นของ เอส ซี บี ด้วยนะครับ ก็คือเงิน Thunder เนี่ย มีบางคนรอ เจ็ด วันนะครับ โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ทำงานประจำนะครับเนี่ยต้องรอนานนะครับ แต่ FINNIX เนี่ยผมยังไม่เห็นใครพูดถึงว่าต้องรอ เจ็ด วันเลยนะ ยังไงก็แอบนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องแอปพลิเคชันในการสมัครสินเชื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสมัครสินเชื่อช่วงเวลาตั้งแต่ สามทุ่มถึงตีสามเนี่ยเป็นช่วงที่คุณไม่ควรจะสมัครสินเชื่อเลยนะครับ เพราะว่ามันมีสิทธิ์มีปัญหาเยอะมากเลยนะครับ แถมอาจจะค้างหรืออาจจะอะไรก็ได้นะครับ พยายามสมัครช่วงเวลาทำการจะดีที่สุดนะครับ จุดเด่นที่เขาเอามาโฆษณาเอาไว้ที่หน้าเว็บนะครับ กู้ด่วนอนุมัติไวแจ้งผลภายใน ห้า นาที กู้ผ่านแอปง่ายๆ ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องไปสาขา บอกบอกนิดนึงนะครับ ทุกเวลาเนี่ยอย่าไปกู้ช่วง สามทุ่มถึงตีสามนะครับ มันมีปัญหาแน่นอนนะ ดอกเบี้ยต่ำแค่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน คิดดอกเบี้ยเท่าที่กด ลดต้นลดดอก อัตราดอกเบี้ยคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนตามใจได้เงินหมุนต่อทันที จ่ายขั้นต่ำแค่ดอกเบี้ย จ่ายตามใจหรือผ่อนจ่าย สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือนก็ได้ ไม่ต้องใช้สลิป ไม่ต้องค้ำประกัน ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ง้อเอกสารใดๆ รับวงเงินสูงสุดหลักแสน หมุนเงินกันสบาย อุ่นใจได้ทุกสถานการณ์นะครับ สำหรับจุดเด่นที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ ก็คืออนุมัติไวภายใน ห้า นาทีนะ ซึ่งถือว่าไวมากๆสำหรับสินเชื่อแนวนี้นะครับ และสามารถใช้เพียงแค่ e-statement ในการกู้เงินเท่านั้นนะครับ ไม่เอาสลิปเงินเดือนนะครับ คือถึงมีเขาก็ไม่เอานะ ทำให้เราสามารถกู้เงินได้ทุกอาชีพที่รับเงินเข้าบัญชี มีรายการเดินบัญชี มี statement ได้หมดเลยนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกข้อดีหรือเปล่านะครับ ก็คือเราสามารถจ่ายแค่ดอกเบี้ยก็ได้นะครับ ซึ่งการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยหมายถึงว่าเงินต้นไม่ลด คุณต้องจ่ายดอกเบี้ยตลอดไปนะครับ ก็เลยไม่รู้จะเรียกว่าข้อดีหรือข้อเสียดีนะ สำหรับคนที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ โดยผมแนะนำนะครับให้สอบถามใน YouTube นะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมจะมองเห็นใน YouTube นะครับ ใน Facebook ใน TikTok มันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะ โดยปกติก็จะตอบประมาณวันละครั้งหนึ่งช่วงเช้าๆนะครับนะ แล้วก็อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับ เวลาสอบถามเนี่ย เขียนให้ถูกต้องนะครับ เขียนให้ละเอียดด้วยนะครับ แล้วก็ชัดเจนนะครับ ไม่งั้นผมตอบไม่ถูกจริงๆนะ คือผมอยากช่วยนะฮะ แต่ถ้าผมไม่เข้าใจว่าคุณถามอะไรอ่ะ เขียนผิดมาหรือว่าแบบเขียนสั้นมากๆ จนผมไม่รู้ว่า ตกลงถามอะไรกันแน่เนี่ย ผมก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจจะสอบถามหรือจะสมัครนะครับ ก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 สาม หรือ Facebook FINNIX App ก็ได้นะครับ สินเชื่อ FINNIX เป็นสินเชื่อหมุนเวียน เป็นสินเชื่อที่ให้วงเงินมาแทนเงินนะครับ ซึ่งเราสามารถกดเงินมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะ กดได้ไม่จำกัดครั้งนะครับ เพียงแต่จะจำกัดวงเงินสูงสุดเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่นวงเงินเรา สองหมื่น บาทเนี่ย เราสามารถกด สี่ ครั้ง ครั้งละ ห้าพัน บาทเนี่ย จนครบ สองหมื่น บาทก็ได้นะครับ สินเชื่อ FINNIX เนี่ยให้วงเงินสูงสุดคือ หนึ่งแสน บาทนะครับ และนอกจากนั้นนะ ยังมีการเพิ่มวงเงินให้ด้วยนะครับ เมื่อเราจ่ายตรงเวลานะครับ ก็จะมีเหมือนเป็นเกมให้เล่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำครบเกมนั้น สาม ทีเนี่ย เราก็จะได้รับสิทธิในการเพิ่มวงเงินเข้ามานะครับ แต่ยังไงก็ตามก็อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะเพิ่มวงเงินให้เป็นเท่าๆเท่าๆนะครับ ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยนะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ว่าเรากู้เงินเนี่ย เราจะไม่ได้รับวงเงินสูงสุดมาใช้แน่นอนนะครับ เพราะว่าตามกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย เหมือนกันทุกที่นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณมีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทนะครับ คุณจะได้รับวงเงินสูงสุด ห้า เท่าของรายได้นะ อย่างเช่นรายได้คุณ สี่หมื่น บาทเนี่ย คุณจะได้วงเงินสูงถึง สองแสน บาทเลย แต่ถ้าเกิดว่ารายได้คุณเนี่ยน้อยกว่า สามหมื่น บาทนะครับ คุณจะได้วงเงินแค่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ อย่างเช่นรายได้คุณเนี่ย หมื่นห้าพัน คุณจะได้รับวงเงินอยู่ที่ประมาณ สองหมื่ มื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะ มันก็ขึ้นอยู่กับวงเงินสูงสุดด้วยนะครับ ถ้าเกิดวงเงินที่เราได้มามันเกินวงเงินสูงสุดไปเนี่ย เขาก็จะปรับให้มันเท่ากับวงเงินสูงสุดที่เขามีนะครับ แล้ววงเงินที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นวงเงินของพนักงานประจำที่มีสลิปเงินเดือน มีใบรับรองเงินเดือน มี statement เงินเข้าบัญชี แบบว่าทุกอย่างครบนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่พนักงานประจำ ไม่มีสลิปเงินเดือน เป็นอาชีพอิสระ เจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์เนี่ย วงเงินที่ได้เนี่ยก็จะได้น้อยลงอีกนะครับ ถ้าเราไม่มีหลักฐานทางการเงินเลย ไม่มี statement ไม่มีเงินเข้าบัญชี รับแต่เงินสดเนี่ย บอกเลยนะครับว่ายากที่จะหาที่กู้ได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการสมัครสินเชื่อมากกว่าหนึ่งที่เนี่ยวงเงินที่ได้ก็จะลดลงอีกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นลูกค้าใหม่เนี่ยวงเงินที่ได้ก็จะลดลงอีกนะครับ เราเพิ่งทำงานมาไม่นานเนี่ยวงเงินที่ได้ก็จะลดลงอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีลูกแล้ว วงเงินที่ได้ก็ลดลงอีกทีหนึ่งนะครับ และในบางอาชีพนะครับ เขาอาจจะไม่ให้กู้เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงของธนาคารนะครับ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ก็ดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ไม่มีการลดดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งดอกเบี้ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย เรากู้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย เราจะดอกเบี้ยประมาณวันละสิบ บาทนะ ระยะเวลาในการผ่อนชำระนะครับ เราสามารถเลือกจ่ายขั้นต่ำก็ได้นะครับ ซึ่งการจ่ายขั้นต่ำเนี่ย มันคือการไม่จ่ายเงินต้นเลยนะครับ ดังนั้นเราจะต้องจ่ายอย่างนี้ไปตลอดจนกว่าเราจะจ่ายเงินต้นหมดนะครับ หรือเราจะเลือกผ่อนจ่ายก็ได้นะครับ ก็เลือก สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือนก็ได้นะ หรือจะโปะก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างจะฟรีมากๆเลยนะ การชำระขั้นต่ำนะครับ ก็ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ ก็คือเฉพาะดอกเบี้ยนั่นเองนะ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเหมือนจะเป็นแค่เจ้าเดียวนะครับ ที่ให้ชำระเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้นนะครับ เจ้าอื่นๆเนี่ยเขาจะให้ชำระเงินต้นด้วยนะ ยังไงก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดเราชำระแค่ดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยวจะกลายเป็นหนี้ตลอดชีวิตเลยนะ ตัวอย่างการชำระนะครับ เนื่องจาก Finnix เนี่ยมันมีการจ่ายคืนอยู่ สาม แบบนะครับ ทั้งจ่ายขั้นต่ำ จ่ายตามใจ ผ่อนจ่ายนะครับ มันก็เลยมีโปรแกรมการคำนวณมาให้เลยนะครับ ก็ให้เข้าไปในเว็บตามด้านข้างหรือลิงก์ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับ ก็จะให้ใส่เลยนะ วงเงินที่ถอนหรือยืมเนี่ยลงไปนะ จำนวนวันที่ถอนลงไปนะครับ อย่างเช่นที่ผมให้ดูนะครับ ถอนเงินไป สองพัน บาท ยืม สามสิบ วันเนี่ย เราต้องจ่ายขั้นต่ำที่ ห้าสิบสี่จุดสองห้า บาทนะครับ ซึ่งมันคือดอกเบี้ยเท่านั้น หรือจะจ่ายตามใจก็ได้นะครับ ขอให้มันมากกว่า ห้าสิบสี่จุดสองห้า หรือขั้นต่ำก็พอนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกผ่อนจ่ายเนี่ย ในเดือนนี้เราจะต้องจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยไปก่อนนะครับ และในรอบบิลถัดไปเนี่ย เราก็จะต้องจ่ายเป็นแบบผ่อนจ่ายนะครับ ซึ่งสามารถเลือกได้ว่าจะผ่อน สาม เดือน หก เดือน หรือ สิบสอง เดือนก็ได้นะครับ มีสรุปให้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมขอโฆษณานิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมมีทั้ง YouTube เพจ TikTok และเว็บไซต์ผ่อนยืมกู้ออมเลยนะครับ ก็สามารถไปเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ คุณสมบัติของผู้กู้นะครับ รายได้ แปดพัน บาทขึ้นไปนะครับ ได้ทุกอาชีพนะ รับจ้างฟรีแลนซ์พนักงานลูกจ้าง เจ้าของกิจการออนไลน์อะไรได้หมดเลยนะครับ ขอแค่มี statement นะ อายุ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปี ก็ต้องขอย้ำเลยนะครับว่าคุณสมบัติของผู้สมัครสินเชื่อเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ เขาขออะไรต้องได้อย่างนั้นนะครับ เขาขออายุ ยี่สิบ คุณอายุ สิบแปด หรือคุณอายุ สิบเก้า ปี สิบเอ็ด วันก็ไม่ได้นะครับ คุณต้องอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปนะ เรื่องอาชีพก็ด้วยนะครับ เรื่องรายได้ก็ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณรายได้ต่ำกว่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับพนักงานที่ไม่มีสลิปเงินเดือนและใบรับรองเงินเดือนเนี่ยต้องเลือกเป็นอาชีพอิสระเท่านั้นนะ เพราะว่าธนาคารเขาไม่เชื่อว่าอาชีพพนักงานประจำเนี่ยจะไม่มีสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนนะครับ เอกสารที่จำเป็นในการยื่นขอกู้เงินนะครับ ก็คือบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุ มือถือสมาร์ทโฟนที่มีอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชัน เอส ซี บี เปิดใช้งาน และลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เลขที่พร้อมเพย์หรือบัญชีไทยพาณิชย์ ซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้พูดถึง e-statement ไว้เลยนะครับ แต่ผมก็จะบอกไว้เลยนะว่าเขารองรับ e-statement แค่ หก ธนาคารเท่านั้นนะครับ ก็คือไทยพาณิชย์ กสิกรไทย ออมสิน กรุงไทย กรุงศรีอยุธยา และ ที ที บี เท่านั้นนะครับ นอกจากนั้นเราไม่สามารถส่ง statement ได้เลยนะ อาชีพที่กู้ได้นะครับ ขอให้มีรายได้เข้าบัญชีธนาคาร หก ธนาคารที่ผมบอกไป เท่านั้น ก็สามารถกู้ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ แต่ยังไงสุดท้ายแล้วนะครับ มันก็ยังมีกติกาต่างๆอีกมากมายนะครับ ทั้งที่เรามองเห็นอย่างเช่น เรื่องกติกาผู้สมัคร เรื่องเอกสารต่างๆนะครับ และกติกาที่เราไม่ได้มองเห็นนะครับ อย่างเช่นเรื่องเครดิตบูโรนะครับ โดยเฉพาะคนที่ยังจัดการหนี้เก่าไม่หมดนะครับ ก็บอกเลยนะว่ายากเลยนะครับ หรือว่าเนี่ยจำนวนธนาคารที่เราเคยสมัครสินเชื่อเอาไว้ วงเงินที่เรามีกับธนาคารอื่นๆ ความถี่ในการสมัครสินเชื่อนะครับ อาชีพของเรา อายุงานของเรานะครับ แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องผ่านด่านไปให้ได้นะครับ ถึงจะสมัครผ่านได้นะ ยังไงก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยสมัครผ่านแล้วกันนะครับ ถ้าใครสมัครผ่านแล้วนะครับ รบกวนคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ ว่าสมัครผ่านแล้วนะ จะบอกวงเงินด้วยก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะ ต้องบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่การอวดนะครับ ว่าแบบเฮ้ยฉันสมัครผ่านแล้วนะ เฮ้ยฉันได้วงเงินเท่านี้นะ แต่มันคือการช่วยเหลือคนอื่นๆในอนาคตด้วยนะครับ ลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดมีคนต้องการเงินเนี่ย แล้วเขามาดูคลิปผมอะแล้วเขาเห็นว่า เอ้ย คนนี้ก็สมัครผ่านนะ คนนี้ก็สมัครผ่านนะ เฮ้ย ได้วงเงินสูงด้วยอะ เราน่าจะลองสมัครดูบ้างนะครับ ถ้าเกิดเขาสมัครผ่านนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องไปพึ่งเงินกู้นอกระบบนะครับ ไม่ไปโดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินนะครับ นึกออกใช่ไหม คนที่มาดูคลิปนี้ส่วนใหญ่ต้องมีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วอะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาไปกู้เงินนอกระบบไปเจอมิจฉาชีพอีกนะครับ ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับ ปัญหานะครับ ดังนั้นผมบอกเลยนะว่าการคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจคนอื่นเนี่ย และคนอื่นเขา ไม่โดนเงินกู้นอกระบบหรือมิจฉาชีพหลอกเอาเนี่ย มันคือการทำบุญที่สุดยอดมากเลยนะฮะ แล้วก็เป็นการทำบุญที่ดีและก็ฟรีด้วยนะครับ สมัครได้ที่ไหนนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอป FINNIX เนี่ยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อไปสมัครสินเชื่อหรือจะติดต่อทางบริษัทไปก็ได้นะครับ ข้อแม้ที่ควรรู้นะครับ คือคุณต้องใช้ e-statement ของธนาคาร ทั้งหมด หก ธนาคารเท่านั้นนะครับ ก็คือไทยพาณิชย์ กสิกรไทย ออมสิน กรุงไทย กรุงศรีอยุธยา และทหารไทยธนาชาติหรือ ที ที บี เท่านั้นนะครับ ธนาคารอื่นๆไม่สามารถยื่นกู้ได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องการทำผิดกฎไม่ชำระหนี้นะครับ ของทุกธนาคารทุกสินเชื่อเนี่ย ก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีหนี้น้อยกว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ย คุณจะไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไร แต่ถ้าเกิดคุณมียอดหนี้มากกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณจะเสียค่าโทรทวงหนี้เนี่ยครั้งละ ห้าสิบ บาท สำหรับ สามสิบ วันแรกนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยจะเสียครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เมื่อเกิน สามสิบ วันเป็นต้นไปนะ ที่เหลือก็น่าจะคล้ายๆกันหมดนะครับ คือการปิดวงเงินไม่ให้กู้เพิ่มอีก การขึ้นแบ็คลิสต์ การติดเครดิตบูโรอะไรก็ว่าไปนะครับ ยังไงก็อย่าพลาดนะครับสำหรับเรื่องการจ่ายเงินค่างวดจ่ายเงินคืนนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วใต้คอมเมนต์นี้หน่อยนะฮะ ก็จะขอบคุณมากๆแล้วนะ มันก็เป็นกำลังใจเล็กๆให้กับผมได้ดีมากๆเลยนะครับ หรือถ้าอยากจะให้กำลังใจมากกว่านั้นนะครับ คุณก็สามารถไปซื้อของในแอป Shopee หรือ Lazada ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วนะ ก็จะได้ค่าคอมนิดนึงนะครับ เป็นค่าขนมนิดๆหน่อยๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเลี้ยงกาแฟผมเลี้ยงข้าวผมเลี้ยงบุฟเฟ่ผมได้หมดเลยนะครับ ไปที่ YouTube นะ แล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับ ก็จะมีให้เลือกเลยนะครับว่าเออเลี้ยงอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการสมัครสมาชิกช่องผมเนี่ยผมไม่มีอะไรให้นะครับ เพราะผมบอกเลยนะว่าผมตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เท่าที่ผมเห็นเลยนะครับ เชื่อว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมตอบคอมเมนต์หมดเลยนะครับ ดังนั้นผมก็ไม่รู้จะให้อะไรพิเศษนะครับสำหรับคนที่มาเลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรผมนะครับ แล้วก็นิดนึงนะครับ กดสมัครเสร็จแล้วอย่าลืมกดยกเลิกด้วยนะครับ เพราะว่ามันจ่ายทุกเดือนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่กดยกเลิกเนี่ย ผมก็จะได้กินทุกเดือนได้เรื่อยๆนะครับนะก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ช่องผ่อนยืมกู้ออมไม่ได้แนะนำให้คุณไปกู้เงินเพื่อใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ กู้เงินเพื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้นนะครับ และยังไงก็รักษาเครดิตไว้ให้ดีที่สุดด้วยนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยผ่านพ้นปัญหาเรื่องทางการเงิน แล้วก็วิกฤตทางการทางการเงินในปัจจุบันนี้ไปให้ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย